พระหลวงปู่ทวด เนื้อนวะ เจ้าคุณนออธิษฐานจิต สวัสดีครับ วันนี้มาชมพระที่ค่อนข้างพบเห็นได้น้อยนะครับ เป็นพระลอยองค์หลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อนวะนะครับ ของเจ้าคุณนออธิษฐานจิตนะครับ เมื่อปี 2513 นะครับ เข้าพิธี 2513 นะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่แกะโดยช่างเกษมนะครับ ช่างเกษมนะครับ ค่อนข้างสวยงามเป็นรูปหลวงปู่ทวดนะครับ นั่งบนบัลลังก์พญานาคนะครับ แล้วก็ข้างก้นก็เป็นมีตอกคำว่าหลวงปู่ทวดอยู่นะครับ เป็นลักษณะของการตอกนะครับ ตอกทีละตัวนะครับ แล้วก็มีโค้ดธรรมจักรของเขาเจ้าคุณนอนะครับ พร้อมทั้งอุดกิ่งนะครับ อุดกิ่งด้วยโลหะชนวนนะครับ อุดกิ่ง มี code number นะครับ เข้าใจว่าสร้างไม่น่าเกิน500องค์นะครับ ค่อนข้างพบเห็นได้น้อยนะครับ องค์นี้เป็นหมายเลขแกะสลักไว้นะครับ305นะครับ 305นะครับ องค์นี้องค์ที่ 305นะครับ เป็นพระที่ถือว่าเป็นค่อนข้างพบน้อยจริงๆนะครับ แล้วก็ส่วนตัวก็ถือว่าได้อธิษฐานนะครับ ถ้าเกิดว่ามีพกไว้แล้วก็ได้อธิษฐานเนี่ยขอพรเนี่ยก็คือขอพรจากทั้งพระโพธิสัตว์ แล้วก็พระอรหันต์ไปในตัวด้วยทั้งสององค์เลยนะครับ เพราะว่าเป็นทั้งหลวงปู่ทวดรูปเหมือน แล้วก็เจ้าคุณนอเป็นผู้อธิษฐานจิตนะครับ ลองชมดูนะครับ กระแสโลหะแล้วก็งานของช่างเกษมนะครับ เป็นหน้าใบหน้าหลวงปู่ทวดนะครับ มีเส้นสายนะครับ เส้นหน้าผากนะครับ จมูกนะครับ คิ้วนะครับ รอบดวงตานะครับ ริมฝีปากนะครับ จมูกไล่ส่วนนะครับ โหนกแก้มนะครับ สมเป็นพระเถระนะครับ โหนกแก้มใบหูนะครับ เอ็นคอต่างๆ จีวรนะครับ นั่งสมาธินะครับ ลักษณะของกล้ามเนื้อที่หัวไหล่แล้วก็แขนนะครับ ช่างเกษมนี่ค่อนข้างงานค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ ในยุคนั้นถือว่าเป็นมือต้นๆของเมืองไทยนะครับ มือสมาธินะครับ ฝ่าเท้าขัดสมาธิราบนะครับ เห็นนิ้วเท้านะครับ ทั้งสองข้างนะครับ หัวพญานาคนะครับ พญานาคนั่งบัลลังก์พญานาค ลายเกล็ดที่พญานาค นะครับ โดยเฉพาะการแกะ ที่ก้นนะครับ ตอกทีละตัวนะครับ หลวงหอรอวงอหลวงปู่ทวดนะครับ แต่ละองค์ช่องไฟจะไม่ค่อยเท่ากันนะครับ เนื่องจากว่า เป็นการตอกทีละตัวนะครับ แล้วก็โค้ดธรรมจักร นะครับ ทองชนวนที่อุด นะครับ ก็อุดเป็นกระแสโลหะเนื้อนวะออกมานะครับ เพราะฉะนั้นก็จะออกค่อนข้างสว่าง สำหรับตัวชนวนที่อุดกริ่งนะครับ แล้วก็หมายเลขนะครับ หมายเลขจะเป็น ลักษณะของการขูดนะครับ แต่เป็นลายมือนะครับ เป็นลายมือคนคนเดียวกัน นะครับ 305 อันนี้เลข5นะครับ มีม้วนขมวดขึ้นไปข้างบนด้วย นะครับ พบเห็นน้อยจริงๆนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ อธิษฐานทีก็เหมือนกับได้ทั้ง อธิษฐานถึงพระโพธิสัตว์แล้วก็พระอรหันต์ไปในตัวนะครับ เพราะหลวงเจ้าคุณนอก็ถือว่าเป็นอรหันต์กลางกรุงอยู่แล้วนะครับ โอเค หลวงปู่ทวด เนื้อนวะเจ้าคุณนอ สวัสดีครับ